สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาที่ศาลสมเด็จพระมหาธรรมราชา หรือพญาลิไทยนั่นเองนะคะทุกคน พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทย พระองค์ผู้ทรงสร้างพระพุทธชินราช พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงสุโขทัยรัชกาลที่หกแห่งราชวงศ์พระร่วง ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย เสด็จมาประทับอยู่เมืองพิษณุโลก เจ็ด ปี เพื่อป้องกันอริราชศัตรู และทรงบูรณะวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก และทรงหล่อพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ พระศรีศาสดา และหลวงพ่อเหลือ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทย ทรงประทับอยู่ณเมืองพิษณุโลกเป็นเวลาเจ็ดปี ได้ทรงสร้างเมืองพิษณุโลกและพระราชวังขึ้น ทางฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำน่าน คือพระราชวังจันทร์ ทรงสร้างปูชนียสถานและปูชนียวัตถุที่สำคัญ คือทรงสร้างวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหาร หล่อพระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในประเทศไทย พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา ทรงโปรดเกล้าให้นำต้นโพจากลังกามาปลูกไว้ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหาร พิษณุโลก จากพระราชกรณียกิจที่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทย ได้ทรงกระทำแล้ว นับว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกที่ทรงวางรากฐานและสร้างความเจริญในจังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดาที่อยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลก ปัจจุบันเป็นองค์จำลองเพราะองค์จริงได้ถูกอัญเชิญไปไว้ที่วัดบวรนิเวศกรุงเทพมหานครทั้งสององค์หลวงพ่อเหลือเป็นพระที่สร้างจากโลหะที่เหลือจากการสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดานะคะทุกคน และลูซี่ก็จะพาทุกคนมาสักการะขอพรหลวงพ่อเหลือในพระวิหารน้อยกันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มีชีวิตอู้ฟู่เหลือเฟือ มากมายสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตลอดปีและตลอดไปมีแต่ความโชคดีสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการค่ะ ที่สำคัญคือขอให้ทุกคนรวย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  มีเงินเหลือกินเหลือเก็บมากมาย สาธุ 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 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลูซี่ด้วยนะคะ แล้วตามมาดูกันว่าลูซี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ